สวัสดีค่ะเด็กๆ
ค่ะ
เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิธีการจับดินสอที่ถูกวิธีให้กับเด็กๆ ก่อนอื่นนักเรียนต้องไปเตรียมอุปกรณ์มาก่อนนะคะ นั่นก็คือดินสอนั่นเอง คุณครูให้เวลา 5 วินาทีนะคะ ในการไปหาดินสอของตนเองมา
1
1 2 3 4 5 เรามาเริ่มเรียนการจับดินสอที่ถูกวิธีกันเลยค่ะ
4 5
จิบ
จิบจิบจิบนกกระจิบบินมา จอกจอกจอกนกกระจอกบินไป
จิบ
จิบจิบ
จิบนกกระจิบจับดินสอ
จับดินสอค่ะเด็กๆ
เอ๊ะการจับดินสอที่ถูกวิธีต้องทำยังไงนะ
เด็กๆเอาดินสอขึ้นมานะคะใช้นิ้วชี้ ดันไว้ข้างหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็นิ้วโป้งของเรา
แบบนี้เลยค่ะ
ดันไว้ข้างหลัง
ดัน
ส่วนนิ้วกลางของเรานะคะรองรับดินสอไว้ นิ้วนางและนิ้วก้อยชิดติดกันช่วยประคองดินสอไว้แบบนี้นะคะเด็กๆเด็กๆจับดินสอให้ถูกวิธีนะคะเวลาเด็กๆเขียนหนังสือจะได้ไม่ปวดมือแล้วจะได้ไม่เมื่อยด้วยนะคะ เด็กๆอยู่ที่บ้านเด็กๆรู้วิธีการจับดินสอแล้วถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูด้วยนะคะส่วนวันนี้ใบงานในสัปดาห์สุดท้ายของเรา ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะ เด็กๆเห็นไหมคะรอยปะของเราให้เด็กๆเมื่อกี้คุณครูบอกวิธีการจับดินสอไปแล้วให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะ ให้เสร็จทั้งหน้าเลยนะคะ ใบงานวันนี้สุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วค่ะ
ค่ะวันนี้คุณครูทั้งสองคนนะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ